สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมมิสเตอร์ตีนะครับ คืนนี้ผมก็จะมานอนป่าอีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมก็เดินมาเจอทำเลที่ผมจะสร้างที่พักนอนคืนนี้นะครับ ก็คือที่โขดหินนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะสร้างที่พักไว้ที่นี่เลยนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะเดี๋ยวผมต้องเอากระเป๋าวางไว้ก่อนแล้วก็ เดี๋ยวจะไปตัด ใบเตาหรือว่าใบเตานะครับ มา สร้างเป็นที่พักนะครับ ตอนนี้ผมก็เดินมาเจอมันอะไรก็ไม่รู้นะครับ นี่เลยครับ อยู่กับ ผาหินแบบนี้นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นมันอะไรนะครับ แต่ข้างในนี้ก็มีรูนะครับ ไม่รู้เป็นมันอะไรนะไม่เอานะครับ เดี๋ยวผมก็ จะไป ตัดใบเตาใกล้ๆหน้านี้นะครับ แถวนี้ต้นเตาหรือว่าต้นเตาเยอะนะครับ เดี๋ยวก็จะขึ้น อุ้ย ขนนกนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดต้นนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวจะ แบกกลับ เยอะสุดเลยครับ แบบนี้ แบบทุลักทุเล ตอนนี้ผมก็ตัดได้ใบเตามา เยอะพอสมควรนะเดี๋ยวผมก็ จะ เคลียร์พื้นที่กันนะครับ จะเอาแค่นี้ครับ ผมก็จะเอาแค่นี้แล้วก็เดี๋ยวก็จะ มัดฝั่งนี้นะครับ แล้วก็มันก็หน้าตาก็น่าจะประมาณนี้นะ เอาละครับตอนนี้ผมก็ได้สร้างที่พักเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่เลยนะ ที่พักผมคืนนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะก่อไฟนะครับ ตอนนี้ แถวที่ผมอยู่นี้น่าจะมีผลไม้นะครับ นก นะครับ เดี๋ยวจะเอาน้ำออกมาดื่ม ไม่ได้เอาน้ำมาหรือเปล่า โอ้โห เหมือนผมจะปวดหัวเลยนะทุกคน ไม่รู้ว่าเดี๋ยวจะได้นอนหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวจะถ้าปวดจริงๆ เดี๋ยวก็อาจจะกลับบ้านแล้วนะครับ เพราะว่าไม่รู้ทำไม ผมตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนจะปวดหัวเลยนะครับ ผมจะไม่ก่อไฟไว้ใกล้ๆนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวไอ้ควันมันจะลอยเข้าที่พักเหมือนในคลิปก่อนหน้านี้ครับ โอ้ย ทำไมรู้สึกว่าอาการไม่ค่อยดีเลย เป็นตั้งแต่เมื่อกี้นะเหมือน จะปวดหัวจริงๆเลยนะ จะต้องรอดูสักแป๊บว่า หายหรือเปล่า ผมก็ไม่ได้เอายามากินเลยนะ ประเด็นก็คือไม่ได้เอายามาเลยนะ โอ้ย ทุกคนเดี๋ยวผมก็ จะพักผ่อนสักแป๊บนะครับโอ้โห โอ้นี่เลยนะครับไม่กว้างเท่าไหร่นะ แต่สามารถนอนได้2คนนะครับ แต่คือผมมาคนเดียวก็คือ นอนคนเดียวนะครับ มันก็จะมีแอร์ธรรมชาติข้างบนนี้เลยนะครับ จะมีช่อง โหว่หน่อยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะขอตัวพักผ่อนสักแป๊บแล้วก็ รอดูว่าอาการจะหายดีหรือเปล่านะครับถ้าไม่หายดี เดี๋ยวก็น่าจะกลับแล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวตอนนี้ก็ จะ5 โมงแล้วนะครับ นี่นะครับที่พักที่ผมจะนอนคืนนี้นะครับ โอ้โห ครับเดี๋ยวผมก็จะล้างหม้อแล้วก็ ผมก็จะ ต้ม หมี่ผมกินครับ น้ำมีน้อยนะครับใช้ประหยัดประหยัดนะครับ เดี๋ยวผมก็จะตั้งหม้อนะครับ แล้วก็ เทน้ำลง ใช้ประหยัดประหยัดนะครับ ผมไม่รู้ว่าเดี๋ยวดูกันว่าเมื่อกี้ผมได้เอา มีเส้นใหญ่ผมมาหรือเปล่านะครับ อุ้ย เอา อันนี้ไม่ใช่เส้นใหญ่อันนี้เป็น กลางๆหรือเปล่า อุ้ยเส้นเล็ก เอ้า นึกว่าเส้นใหญ่ครับ ตอนนี้น้ำก็เริ่มเดือดนะครับน้ำมันน้อยนะครับมันเดือดไวนะครับ ตอนนี้น้ำก็เริ่มเดือดแล้วนะ เดี๋ยวผมก็เทเครื่องปรุงก่อนนะครับ ใส่หมี่ผมลงนะครับ แต่หักนะครับ เดี๋ยวจะกินไม่ได้นะครับ โอ้โห หักไม่ได้ ใส่เลย นี่นะครับ หมี่ ตอนนี้ก็เดือดแรงมากนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็น่าจะสุกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอ้โห ร้อน ร้อน แล้วผมก็จะยกออกนะครับ จะใช้วิธีแบบง่ายๆนะครับ นี่เลยนะครับ อันนี้ก็สุกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ บรรยากาศดีมากนะครับ บรรยากาศที่ผมจะกินหมี่นี่คือแบบดีสุดๆนะครับ อากาศไม่ร้อนนะครับ เย็นสบายนะครับ เดี๋ยวผมก็จะซดแล้วนะครับ นี่เลยนะครับ <laughs> ย้อยเกิน อื้อหือ ไอ้ตัก อร่อย ตอนนี้ค้างคาวก็ออกหากินแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับ โอ้ นะครับ เดี๋ยวผมก็จะขอตัวไปนอนก่อนนะครับ โอ้ นี่เลยนะครับ หมอนผมนะครับ โอ้โห สุดยอดนะครับ บรรยากาศคืนนี้นะครับ